ทาจินะครับโดนแล้วนะฮะ ulti ของทาจินะครับไม่สามารถอมตะได้แล้วนะครับ เปลี่ยนจากอมตะนะกลายเป็นกัน ซี ซี แล้วก็กัน damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์แทน ก็คล้ายๆกับท่าหนึ่งของตัวของทาจิเนาะก็จะไม่มีการใช้ ulti เพื่อหลบ damage อะไรแล้วนะครับ ใช้ ulti แล้วก็เป็นตัวแบบทองทองๆกัน damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์แทนนะฮะ
skill ulti ของทาชิหรือว่าตาชัยของเราเนี่ยสร้างประสิทธิภาพนะครับสร้างประสบการณ์ที่ไม่ดีให้แก่ผู้เล่นจำนวนมากครับหรือว่ามันจังไรเกินไปนะ ulti ของมันเนี่ยมันไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับแล้วทำให้เขาเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงอะไรล่ะหลีกเลี่ยง skill สำคัญของคู่ต่อสู้ได้นะครับรวมถึงโล่ที่มันเยอะมากๆและความเสียหายจริงเนี่ยทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะสู้ต่อได้แม้จะเลือดเหลือนิดเดียวก็ตามนะครับเหมือนที่เราเห็นใน Pro League เนาะทาชิใกล้ตายปุ๊บกระโดด ulti สับหน้าตบ carry ตายหาหมด มันก็ดูเวอร์ไปนะเขาก็เลยได้ทำการแก้ไขเอฟเฟกต์ไม่ตกเป็นเป้าหมายครับผมอ่า ultimate เนี่ยเวลาใช้เอาง่ายๆนะตอนนี้ ultimate ของทาชิเนี่ยจะโดนตีได้แล้วนะครับแต่ว่าปรับให้เหมาะสมขึ้นครับนี่ ulti ครับที่ปรับมาไม่ตกเป็นเป้าหมายขณะใช้ ulti จะถูกเปลี่ยนครับเป็นกันสถานะแทนอ่าเวลาตาชิหรือว่าตาชัยเราใช้ ulti ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะกันสถานะแทนครับทุกคนแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
สำหรับคนที่กำลังจะซื้อตัวนี้นะครับผม ซื้อมาหลอดเถอะ
Whoa, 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 hey, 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 hey!
Finish him, Daddy.
William Knife Man.
อาจารย์เองตัวเอง
Bye, have a great time.
ฟิกเกอร์โยก
กูยังไม่ตาย
An enemy has been defeated. An ally has been
ยำกระหม่อม ยำกระหม่อม
ฟิกเกอร์โยก
I am
ไอ้สัตว์โดนกูไปดิโดนกูไปดิไอ้ควายไอ้ควายไอ้ส้นตีนส้นตีนกระโดดขาคู่ไอ้เหี้ย